อันนี้ เครื่องอบผ้าซัมซุง16 โลติดกล่องเสร็จแล้วเราก็จะเทสให้ดู หยอดเหรียญก็เครื่องทำงานนะฮะ อันนี้เราจะตั้งไว้แค่2 นาที นะฮะ เพื่อจะดู ว่าเวลา กล่องหยอดเหรียญหมดเวลาหมดเนี่ยหมดเวลาก่อนเครื่องเนี่ย เครื่องอบ ประตูเปิดได้ไหม อันนี้ตั้งระดับความอุณหภูมิให้ระดับ4นะฮะ โอเค เพราะเราไม่รู้ลูกค้าจะอัดผ้าแน่นแค่ไหน อ๋ออันนี้ยังไม่สตาร์ทเพราะว่าไม่ปิดประตูนะ ปิดประตูก่อน นี่เครื่องทำงานแล้วนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่2 นาที อันนี้ 1 นาทีนี่เขากำลังตรวจ จับความชื้นอยู่นะ อันนี้เป็นระบบฮีทปั๊ม ใช้ไฟน้อยมาก แต่การแห้งอาจจะช้ากว่าพวกเป่าลมร้อน นี้ คลิปเกือบ2 นาทีแล้วเดี๋ยวต้องต่อสองคลิปแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูตอน เวลาที่กล่องหมดอันนี้เวลาที่กล่องเราตั้งไว้2 นาทีก็เหลืออีก1 นาทีกับนับถอยหลังอีก1 นาที นี้เครื่อง1 นาทีผ่านไปเครื่องก็ มันไม่มีผ้ามันก็เลยบอกว่าเวลา1 ชั่วโมง 24 นาทีแต่จริงๆไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ตัด เครื่องทำงานอยู่ตอนนี้เสียง blower ทำงานแล้วแต่ ตัวปั๊มยังไม่ทำงาน อันนี้เวลาที่กล่องนับถอยหลังละ เวลาที่กล่องนับถอยหลัง เวลาที่เครื่องเหลือ1 ชั่วโมง 24 นาที1 ชั่วโมง 23 นาที เดี๋ยวดู อันนี้เป็น โปรแกรมเราแก้ไขโปรแกรม ให้มันเปิดประตูได้นะฮะ เพราะปัญหาของรุ่นนี้คือประตูมันล็อกเปิดไม่ได้ ไปทำหยอดเหรียญถ้า <coughs> เวลาที่กล่องหมดก่อนเนี่ย เครื่องมันจะ เปิดไม่ได้ อันนี้เหลือ5วินาที เหลือ2วินาทีเหลือ1วินาทีนะฮะ เวลานี่ยังอยู่ที่1ชั่วโมง23นาทีนะครับโอเค เวลาที่กล่องหมดแล้วนะฮะ ประตูเปิดได้นะครับนี่ โอเคนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็นัด ส่งได้เลยนะโอเค เดี๋ยวเราจะลอง ไฟดับไปมานี่เวลาที่กล่องเหลือ58นะ นี่สมมติว่าไฟดับนะครับ มีไฟมา58โอเค กล่อง รี power ให้ โอเค เวลาก็ต่อเนื่องนะเมื่อกี้เป็น58ก็ ผ่านไป1นาทีก็เป็น57นี่เครื่องทำงาน ปกติ ก็เสร็จสมบูรณ์นะ